ได้ได้เสื้อมายังไม่ได้ใส่เลย
นี่ไป เดี๋ยวเราไปนาที่ปลาเที่ยงนะ น้ำขึ้นนะ นี่น่าตีจัดเลย น่าลองแล้ว โอ้โหยังใหญ่อะ โอ้ยดูดิ ยังใหญ่อะ เป็นปลาจ้อครับผม นี่ครับกินเขียดจริงครับ นะครับก็มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้พามาตีปลาช่อนครับ หาลอตีปลาช่อนแต่ วันนี้ผมใช้เป็นเขียดสดครับ นี่ครับ ใช้เป็นเขียดสดครับเกี่ยวเขียดสดตีเอาครับ ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่าครับผมขี่มาพักนึงแล้วผมมาเจอหมายครับ เดี๋ยวลองดูครับ ว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองไปชมกันครับ เหมือนปลามันเงียบเนาะ มันไม่มีเปล่าวะเข้าป่าหมดก็ เฮ้ยใหญ่เว้ย เหี้ยปุกเลย เมื่อกี้กัดเนื้อ
หญ้าเน่ามันลอยเยอะว่ะ
ฮะ อะไรเน่า
หญ้าเน่า
ก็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 ไอ้เบ็ดที่บอกว่าอย่าไปเข้าอย่างนี้ พี่ พวกพวกเบ็ดพี่มันหนัก มันลากแหนมา เหมือนจะกินว่ะเฮ้ยน้ำนูนๆว่ะ เหมือนทำท่าจะกินว่ะเฮ้ย นั่นน่ะกินเว้ย ไม่โดน กัดมันไม่โดน
รางกุลนะครับ
ใหญ่ไม่เหลือแล้ว
จากอำเภอบางนาคจังหวัดพิจิตร ร่วม ทำบุญกับทางวัดวังทองเรา หนึ่งร้อยบาท คุณป้าเฉวียคุณป้า คุณป้าเฉวียงนะครับลือมงคล ร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาท คุณอาบุญเรือนจุ้ยพัฒน์นะครับร่วมทำบุญ
มึงยังพูดถึงเขียดจริงก็ยังตียังดีกว่ากบยาง
หนึ่งร้อยบาท
ยังมีกัดเนาะ
ท่านพระอาจารย์
กบยาง
สมควร
ยางมันตีกันเยอะ
นี่ผมแบบ
ท่านอาจารย์สมควรนะครับจากวัดแหลม
ไม่กัดเลยอ่ะ
คนก็ตีกบยางกบยาง
ยาง ร่วมทำบุญ
เดี๋ยว กัดไม่นานเดี๋ยวเราไปเล่นป่าบัวตรงนั้นดีกว่า
กับทางวัดวังทองเรา จำนวนห้าร้อยบาท
น่ะ
ครับก็ขออนุญาตอ่านรายนาม และมีผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับร่วมทำบุญอีกนะครับก็คือ คุณสมศรีพ่วงอิน
ไหนตรงนี้
ร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทด้วยกัน
ผม
ครับรายนามนั้นอาจจะกล่าวตกบกพร่องไปหรือว่าขาดตก
อ้าวหันมาทำไมอ่ะ หันมาทำไมอ่ะกล้อง
ร้อนหลัง
หล่นไป
กล้องมันอยู่ตรงนู้นนะ
ร้อนหลังผม
บางท่านนั้นก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่ารายนามผู้ที่มาร่วมในการทำบุญนั้น
ที่หาย
มีมากก็เหลือเกินนะครับ
มีมากซะเหลือเกินแหมพูดเป็นลิเกเลยเงี้ย
บางทีอาจจะกล่าวรายนามราย
อะไรนะ
มีมากซะเหลือเกิน
ชื่อตกไปบ้างผิดไปบ้างทางมัคคนายกวัดวังทองนั้นก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับผู้ที่มีจิตศรัทธาที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ด้วยนะครับ
พูดเป็นลิเกเลย
มีหอย
แล้วก็อีกสักครู่นั้นทางคณะกรรมการวัดวังทองเรานะครับ ก็จะได้ตระเตรียมเรื่อง อาหารข้าวหวานนะครับ ก็จะได้ ได้ให้อนัตตสัญญาณในการตีระฆังเพื่อกราบนิมนต์
จะเพี้ยนเหรอเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
พระวัดวังทองนั้นได้ ขึ้นสถานการณ์เรียนเพื่อเทศอานิสงส์กฐิน ของ งานกฐินปีนี้นะครับ
น่าตี เรื่องตีก็กัดตัวน้
พระพุทธพระพุทธตะวันแม่งทอดไปได้ล้านกว่าไอ้เนี่ย
ำได้ได้ เขาไหวตัว
เจจี เจจีเอ๊ะ
อืม ไหวตัว ไม่กินเหรอไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอ ไม่กินย้ายนะ ไหนวะตั้งกล้อง
ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย
ไหนวะ
ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย
ตีแหลกไม่แดกย้ายไม้ ของมันก็ไม่ได้กินตลอดเลยไอ้นี่อะ
อืม มันกว่าจะได้แต่ละตัว
อยู่นั้นมันตีมันบ่นอยู่บอกทำไมกินยากจังวะ
อืม
มันพูดโอ้โห พี่
อยู่ไหม
ดูไปแล้วไปแล้วเฮ้ยกล้องพี่หันกล้องให้หน่อยดิ ไปแล้วไปแล้วไปเร็วเลย มันหยุดเลย โอ้โหโดด
เหมือนกัน
โอ้โหน่นน่นตัวใหญ่ด้วย
<laughs>
เฮ้ยมันไม่เกินนะ
ไม่กลืนอะไร
โอ้โหโดด
ก็ไม่กลืนนี่มันก็ไม่กลืน
ตัวใหญ่ด้วยพี่
อืม
เอาเขียดไปกินเลย เฮ้ยตัวใหญ่ซะด้วย
ไม่แปลก
วิทย์ปุ๊บโดดเลย ผ่านไปแล้วครับผมนี่ครับมันเอาเหยื่อไปกินไปแล้ว เรียบร้อยหนึ่งดอก ทำไมอ่ะ
อืม
กัดอะไรนะ
อะไรเลย
มันกินไม่เข้ามั้ง
ป่ามันเยอะว่ะ แล้วกดถืออ่ะ ขาปิดเลย แล้วอะไรขาปิดเลย ตัวใหญ่จัด
โอ้โหยังใหญ่อะ โอ้ยดูดิ ยังใหญ่อะ เป็นปลาจ้อครับผม นี่ครับกินเขียดจริงครับ เฮ้ยมันตามมันนะเฮ้ย
อืม
เขียดจริงยังวะ ไปไหนเลยเอาเขียดไปกินของตัวอิ่มไปแล้วมั้ง
อืมมันขึ้นนู่นนั่นตัวใหญ่
ใหญ่นะ
เออ
เฮ้ย
แล้วมันก็อยู่แต่ตรงนั้นนั่นน่ะ
กับที่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหใหญ่งั้นนะกิน หกตัวผมได้นะมึง ไม่ได้
นู่นน่ะเลือดเห็นไหมนู่นน่ะมันวิ่งไล่ลูกปลา
กบยางกินนะ
ไม่แน่เลย
มากิ่งไม้มันเยอะแล้ว
อืม
น้ำมันตื้นแล้วไปไหนเลยอิ่มไปแล้วมั้ง
อิ่มแล้วได้ไปแล้ว
ได้ไปสองตัวเลย โอ้ย ไม่ถึงวะ เขียดตัวเล็ก เมื่อวานเจอเขียดหัวไปถึงนู่นเลย ตัวไม่โตงั้นนะ บล็อกเลย ถ้าตีช่องนู้นได้เนาะ
อืม
ว่าไงก็กินวะ
กินมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใหญ่วะ ตัวใหญ่นี่กิน ปัก ตุ้ม แอบตัวตัวได้ไหม ดูมันขึ้นน้ำหมุนวูบวูบ
อืมมันก็อยู่แต่ตรงนั้นน่ะ
ผมว่ามันมันลึกกว่าตรงนั้น
ลึกน่าจะลึกตรงนั้น
เนาะ
อืม
ไม่งั้นมันไปอยู่หรอก แต่เมื่อเมื่อวานเนี่ยมันกัดไอ้นี่พี่ มันกัดไอ้ ปลาลูกปลาตรงกิ่งไม้นอนนั่นนะ
นั่น นั่น
โอ้หมดแล้วมั้ง ไม้นอนเข้าป่าแล้ว
เข้าป่าไปแล้ว
โอ้ยไม่ติดหรอก
อยู่ไหม
อยู่วะ อยู่เนี่ย ตัวไม่ได้วิทย์อะไรเลย
เอาขึ้นมาก่อน
ขึ้นอะไร
ประเดิมเช้านี้
อือ โอ้โหตัวใหญ่จริงๆนะครับผม ไม่ได้วิทย์
เขียดยังอยู่
เอาหน่อยเอาหน่อย นี่ครับไม่ได้วิทย์อะไรนะครับตัวน้อยๆครับนี่ครับเป็นเขียด เดี๋ยวขอกลับบ้านครับมันเกิดเหตุไม่ได้ดีได้ดีครับ สายฟู่ครับผมแก้ไม่ออกครับนานแล้วครับ เดี๋ยวกลับไปแก้บ้านดีกว่าครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนครับไปนั่งแก้สายดีกว่าครับ ได้มาสองแต้มครับก็ เวลาเหลือเยอะครับแต่ มันไม่มีอุปกรณ์มาครับเลยแก้ยากครับ เดี๋ยวไปแก้บ้านครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอไปก่อนครับสวัสดีครับ